ถ่ายคลิปเลย เราจะกินอะไรดี สวัสดีจ้าพี่น้อง แม่นี่ ผู้ถ่ายคลิป ทำงานอยู่เด้อจ้าเด้อมื้อนี้บ่ได้หยุดเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาแหน่ บ่สดบ่ชื่นเอาโลดเนาะพี่น้องเนาะ อืม เอา พัดลมจะยังเป็นแนวนี้ คือคนนอนบ่ซื่นบ่พี่น้อง เออว่าแล้วก็นั่งจะข้าวกัน แต่งหน้าแต่งตาเบิ่งกันนะหาเทียบผู้งาม เนาะพี่น้องทำงานเด้อจ้ามื้อนี้ทำงานมื้อนี้ทำงานเด้อ เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่จ้า แต่งหน้าแต่งตาสักนิดก่อน แดดดิพี่น้องแดดแห้งๆแต่ว่า แม่นี่ก็บ่ได้ออกไปย่างมาซื่อๆก็สิตายพี่น้อง เบิ่งนี่เป็นหยังหน้าตาเบิ่งได้บ่พี่น้อง มันติดข้างนี้เหมือนหลุดอ่ะ ใช่เลย นะพี่น้อง แต่งหน้าแต่งตาก็แต่งยากยากพี่น้องมื้อเช้านี่ <laughs> ส่งแบบใจหายนะนะ แต่งยากว่าซั่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งให้แหน่เด้อจ้าเด้อ หนาวบ่พี่น้องทางพุ่นหนาวบ่ อืมเห็นบ่ค่ะ เป็นเด้เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นบ่ อืมเงือดไหล อืมกล้องก็มัวเด้พี่น้อง แต่งตัวถ่ายเฮ็ดงานพี่น้อง ย่างมาแม่นี่ย่างมาจากบ้านล่ะมันร้อน มันต้องโดนพัดลมก่อน จั่งสิไปต่อได้ แม่นี่ก็เลยนั่ง แต่งหน้าแต่งตานิดนึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่แต่งซะเลยก็บ่ไหวพี่น้อง เดี๋ยวลูกค้าสิตกใจย่างเข้ามา โอ๊ย เป็นหยังคือมีแต่ป้าป้าแท้ เอ้า โอ๊ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้กล้องตัวนี้ งงมากเลย ไปถ่ายใต้ต้นไม้ดีมั้ง
อืม คนนั่งเยอะนั่นน่ะ
อ่า
อืม
แต่ว่าคนนั่งเล่นเยอะ มันมันเย็นพี่
อืมเป็นร่มไม้เนาะ
มันเย็น อืม เราเรานั่งคุยอย่างเงี้ยเนาะไปนั่งคุยใต้ต้นไม้ดีมั้ง เขาสิบอกว่าพี่น้อง พี่น้องเขาสิบอกว่าแม่นี่เป็นบ้าว่าไปนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ชักจะรำคาญแล้วเนี่ยพัดลมตัวนี้
อืม
กินข้าวก็คือกินบ่แซ่บนี่แหละ พี่น้อง จักเป็นแนวใด เขาก็นี่ลูกหลานมาเลี้ยงนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เรื่องมากไงพี่นี่ <laughs> พี่น้อง พูดคุยทักทายได้นะจ๊ะ แต่งเข้มๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง กระเซ็นมันมองไม่เห็น <laughs> เท่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ให้มันมีสีสันนิดนึง คนเข้ามาก็จะแบบ อืม คลิปนี้มัน คลิปนี้มาเปิดกล้องแต่งหน้าแต่งตากับพี่กับน้องนี่แหละแม่นบ่ <laughs> เปิดกล้องแต่งหน้าแต่งตาบ่พี่น้อง อย่างนี้บ่ค่อยแต่งปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าก็บางครั้งมันดูแบบ ส้มอะไรมันก็บ่บ่โอเคเนาะ บ่งามหูงามตาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย เดี๋ยวสิไปกินข้าวแต่งตัวแล้วไปกินข้าว <laughs> แต่งตัวเสร็จแล้วไปกินข้าวพี่ดินหนู คลิปนี้ฝากไว้นะเด้อพี่น้องเด้อ ฝากแม่ณี channel ไว้นะอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องคือเก่าล่ะจ้า จังใดก็เป็นกำลังแรงใจให้แม่ณีเด้อจ้าเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ณีนำแน่พูดคุยกันได้ทักทายได้เด้อจ้าเด้อคลิปนี้ ช่วงนี้บ่ค่อยได้ไลฟ์สดพี่น้องบางครั้งก็บ่ว่าง โอเคเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย love love บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า